เจ้าหญิงอลิซ โอ้ใช่ Beep beep beep.
Hello.
No, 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 no. แอปเปิ้ลเหรอคิดออกแล้ว
เฮ้ย เธอต้องการอะไรที่นี่
เลี้ยงหรือหลอก
โอเค สวัสดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีจ้า <laughs>
Oh no! ตาฉัน อะ ยังไงอะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยฉันไม่ชอบลูกอมพวกนี้เลยอะ ฉันก็เหมือนกัน บ้านอยู่ตรงนั้น มีใครอยู่นี่ไหม ฮะ
ใครอยู่ที่นี่
เลี้ยงหรือหลอก
โอเค โอเค บ๊ายบาย
นี่สำหรับฉัน นี่สำหรับเธอ โอ้ไม่ นั่นอะไรนะแมงมุมเหรอ ไปอันใหม่กันเถอะ เปิดนะ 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 เปิด
พวกเธอต้องการอะไร
เลี้ยงหรือหลอก
โอเค
ขอบคุณค่ะ Oh no! ฮะ อีกแล้วเหรอ <laughs> ฉันชอบช้าง เฮ้ย ฉันไม่ชอบลูกอมนี้มันน่าขยะแขยง
สวัสดี
เลี้ยงหรือหลอก
โอเค
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย รอก่อนให้ฉันลองก่อน โอเค
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะ ไม่มีลูกอมแล้ววันนี้ ป้ามีความคิดดีๆแล้ว สาวๆมากับป้าสิ
โอเค
คุกกี้พวกนี้ไม่มีพิษภัย มาตกแต่งมันกันเถอะ ว้าว ฉันชอบมัน
Sprinkle sprinkle
เธอพร้อมที่จะลองหรือยัง
ลา
เย้
อร่อย Uh-huh. Oh. Yummy.
อย่ากังวลอลิซมาทำไอติมผลไม้กันเถอะไปกันเลยอลิซเลือกทรงสิ
Okay.
เลือกได้ดีอลิซเราสามารถทำไอติมแตงโมสับปะรดสตรอเบอรี่ส้ม
Oh.
แตงโมเลือกได้ดี ฉันเจอแตงโม
Uh-huh. Oh.
อลิซดูสิฉันเจออีกอัน พร้อมแล้วไปกันเถอะ
Beep, beep, beep. Bye-bye.
โอ้ มาทำไอติมกันเถอะ
Uh-huh.
พร้อมนะ โอเคใส่กันเถอะ และตอนนี้มาเอามันใส่ช่องแช่แข็งกันเถอะ
Uh-huh.
เธอต้องรอจนกว่าไอติมจะแข็ง ไอติมพร้อมแล้วมาเปิดกันเถอะ
Uh-huh.
นี่สำหรับเธอ
Thanks.
เธอชอบมันไหม
No, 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 no.
มาทำอีกรสกันเถอะ
Okay.
อลิซเธออยากได้รสอะไร
Oh.
สตรอเบอรี่เลือกได้ดี
Uh-huh. Oh.
โอ้สตรอเบอรี่เต็มเลยอลิซดูสินั่นคือผึ้งผึ้งต้องการขโมยสตรอเบอรี่ของเรา โอ้วิ่ง
Oh no!
สตรอเบอรี่ไปกันเถอะอลิซใส่มันตรงนี้ โอเค มาใส่มันเข้าไปในช่องแช่แข็งกันเถอะ
Oh.
ฮะ อลิซ พร้อมแล้ว
Okay.
เธอชอบมันไหม
No.
โอเค มาทำอีกรสกันเถอะ เลือกอันนึง โอ้ ส้ม
Okay.
และเวทมนต์นิดหน่อย
Oh.
ว้าว มันได้ผล มาเปิดมันกันเถอะ
Wow.
เอาละนะ และตอนนี้เรามีเวลาสำหรับการเต้น
Okay. La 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 la.
อ๋อ พร้อมแล้ว
Yay!
โอ้ เธอชอบมันไหม
No, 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 no.
มาทำอีกรสกันเถอะ
Uh-huh.
เลือกอะไรที่เธอชอบ
Oh.
สับปะรด โอเค ไปกันเถอะ อลิซ ดูสิ
Oh.
โอ้ เธอเจอสับปะรดแล้ว วูวูวู ขึ้น อุ๊ปส์ มาเอามันใส่เข้าไปกัน
Uh-huh. Oh.
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
อ่าฮะ
อ่าฮะ
โอ้ พร้อมนะ ว้าว มันเร็วจัง มาลองกันเถอะ
โอ้ว้าว
โอ้ว้าว
อืม
เธอชอบมันไหม
Oh no!
ฉันคิดอะไรออกแล้ว มาผสมรสทั้งหมดเข้าด้วยกันกันเถอะ
อ่าฮะ
ส้ม แตงโม สับปะรด สตรอเบอรี่ สี่รสชาติ
Oh.
1 2 3พร้อมนะ
พร้อม
ว้าว
อร่อย
อร่อย เธอพูดถูก เราทำได้ ไฮไฟฟ์ ขึ้น <laughs>